ดูคนนี้เป็นตัวอย่าง
ว่าคนไหนเอาโอเค
จุสนามนี้จะมาโรคไข้นึกบองนึกสงนึกศพนึกมา
โอ๊ย
สมสมเมนจะกินชิมุนมุสเมียนยีอุ่นไปประพูมวยได้ บองโอนไปเกณฑ์ได้คุณมุสเมียนจะตุนได้ระบวนเส้น ยายแม่มองยายมางมุนใจประกาศตุนแต่ตะกุนใส่ขา
สงสัยเนื้อเพลงนี่สิน้ำท่วมมาเก็บไปกักตุนกับพี่บอก
เป็นไง
บอกว่าชีวิตเขาสิเกิดยังกันแล้วแต่คืนตัวได้บองขุนไว้ก่อน
ครับผม <laughs>
เป็นไหนมือกลองข่อยมีความสามารถเด้ร้องได้บรรสุเพลงได้โลกประเทศนี่
ใช่ฮะ
ร้องได้บรรสุเพลงแต่ว่าเนื้อเพลงถูกบ่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน
นอกจากจะร้องเพลงกัมพูชาแล้วนะคะเขาร้องเพลงจีนได้ด้วยเพลงจีนร้องดีมากเพลงจีนร้องดีมากใช่
มีเพลงอะไรอีก เพลงจีนเพลงจีน
ผู้ชายคนนี้เขาร้องได้ทุกภาษาเพราะเขา ผ่านการใช้ชีวิตคู่มากับแฟนหลากหลายเชื้อชาติ
ครับผม
ครับผลงานเพลงจีนหนึ่งผลงานเพลง <coughs> เอา ขาไหมอย่าบอกเดี๋ยวมึงเข้าไปทางในบอก
เฮ้ยสารแดงเห็นงานไว้หามเอ้ย
เอาอ่ะ ขาไม่มาอวบแต่
ขาเหียนพร้อม
เอา
ว้าย พี่เลน่า ไอแฮมมันว่าพี่ขาสั้น
ขายาวมากนั่นน่ะ
เอาเพลงจีน
อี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  อี อี โอ้เป็นเจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเป็นเจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเนื้อเป็ดอ้วก็กินได้เนื้อไก่อ้วก็กินดีลูกศิษย์อ้วก็กินได้เนื้อไก่อ้วก็กินดีแต่ไม่มีอ้วอยู่ไม่ได้
โอ้ เนื้อเพลงภาษาจีนนี่ เป็นแต่ได้เกิดว่านักร้องตั้งกี้บ่ถึงเอาไหมเอาคืนอีกวะ
บ่เป็น
เอาคืนอีก เฮ้
เฮ้
เอาไปเอาคืนอีกก็คืนอีก
เป็นตาบ่รอดแต่เพียงนี้
เอาคืนอีก เฮ้
เฮ้
เฮ้ เฮ้
เฮ้
เขาไม่ถนัดประเทศนี้
พอถนัดเลย
เขาไปถนัดประเทศบราซิล
เขาถนัดบราซิลเพราะว่าเรามีแฟนเพลงบราซิลเนี่ย
ใช่แล้ว
ครับ
เขาเต้นเพลงยายแหลมเนี่ย
ครับผม
เอาจัดไปบราซิลมา
ดูเจ้าลีดูเวกาอุเทบุเลริซอราคาตูตูเรปาราดูเลกแมก
เสียงปรบมือหน่อยครับผม
เออนี่
บอ อินีรปีกาโบซาติเลติซาซาเปซาอิเลกามัสซาโกลาโฟราดาเรตทัตบนีมาสันติบลาดาติบริสุเตตบลุกามารุซาโอลาอาเดนโซลายาอัตบนีตมาสันติบลาดาติบริสุเตตบลุกามารุซาโอลา
เยี่ยว เฮ้ย นี่
จิโยจิปาโอราเจเจเลเจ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 เจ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 อุซาบุลีไมโมเสเจเลเจเจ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 เจเจเจอุซาบุลีไมโมเส
เฮ้ย เอ้ย เออ
เฮ้ย
บราซิลมีหอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออหมอลำบราซิล
บราซิลไหนวะ
บราซิลมา
บราซิลเอา
ตัดตะบันีตะวันสัตตะวลาดาจิวตีตะเทตะวลุกามารุซาโอลากันแทโซลายาตัตตะบันีกวสัตตะวลาดาจิวตีกวเทกวลุกามารุซาโอลาจิโยจิปาโลลาเจเจเรเจเรเจเจเจเรเจเจเจเรเจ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 อุซาบุลีไมโมเสเจเรเจเจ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 เจเจเจอุซาบุลีไมโมเส
เฮ้ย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  ยกยก เออเอาไป เออ เออเฮ้ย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 
เมบอกอยู่ตั้งแต่3ท่อนแรกแล้ว
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเสียงปรบมือสิครับปรบมือสิครับปรบมือนะครับ
ปรบมือนะครับผม
ทีมงานเราร้องได้ทุกเพลงจะขอเพลงอะไรมาร้องได้หมดเน้นทำนองไม่เน้นเนื้อเพลงครับ
ใช่แล้วฮะ
มีใครอยากขอเพลงอะไรอีกไหมคะ แม่ห้างบอกคุณพี่แม่จ๋า เมลอนเหรอลูกได้เลยเมลอนแม่ห้างด้วยเนาะโอเคเลือกเลยหนูอยากให้นักร้องคนไหนร้องของพี่นี่ทั้งวงนี่เป็นนักร้องหมดเลย หนูอยากให้คนไหนร้องหนูชี้เลยคนไหนดี ลำไยโอเค กะว่าสิอูงานเนี่ยผู้อื่นลองเข้ายืนสำบายเนี่ยน้องบอกว่าให้ลำไยลอง
ฮะ เฮ้ยเคยเห็นพี่ลำไยร้องบ่อยแล้วเอาคนอื่นร้องบ้างไป ฮะ
พี่แอดร้อง
พี่แอด
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า วงลำไยเนี่ยเป็นนักร้องหมดเลยยกเว้น2คนนะ
ครับ
มือคีย์บอร์ดกับมือแซก
<laughs>
เพราะว่ามือนั้นไปลองคาราโอเกะน้ำกัน
เออ
แอดกับพี่ม่อนเนี่ยร้องเพลงคู่กันนะ
อ๋อ
ขี้นี่ผู้หนึ่งสูงผู้หนึ่งต่ำฉันยังออกจากของคาราโอเกะเลย
อ๋อพวกคุณไปแอบซ้อมร้องเพลงมาเหรอเนี่ย
ฉันไปซ้อมร้องเพลงมาแต่ว่าหลังจากนั้นเขามีการพัฒนา
อะไรยังไงฮะ
หลังจากวันนั้นเขามีการพัฒนาเขาไปซักซ้อมมาแล้วตอนนี้ร้องตรงคีย์แล้วค่ะ
จริงเหรอ
อยากฟังเพลงอะไรคะพี่แอดอยากฟังเพลงอะไร แม่ห้างมหาเสน่ห์ดนตรีมา
แม่ห้าง
เดี๋ยวพี่บอกนะเพลง นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลุ่มใจจัง
เดี๋ยว
อะไรนะ
กูบอกว่า กู บอกว่า ปลื้มใจจังเมื่อไรว่ากุ้มใจจัง
กุ้มใจที่ได้ร้องเพลงอย่างนั้น
ปลื้มใจจัง
ปลื้มใจจัง
มึงรอดนตรีก่อน เอาปลื้มใจจังเอาขึ้นหนึ่งสองสามตะขี้มา
ปลื้มใจจัง
เอาเดี๋ยวนะ สำนีบอก
ปลื้มใจ
มันได้แค่นี้แหละ ไม่ห้าง แล้วก็ถือจ้อถือจ้ออย่าง
นี้ก็ได้ก็ได้
ถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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 
ปลื้มใจจังเอ้า
ปลื้มใจจัง
มึงก็ลองสันโพ
พอดีว่าระบบให้มาแค่นี้ฮะ
ระบบให้มาแค่นี้แต่ว่าไม่เขาไม่ได้ซ้อมเพลงนี้มาไง
ใช่ฮะ
เอาเพลงที่เราซ้อมกันมาวันนั้นที่เราไปร้องคาราโอเกะได้กันเราเพลงนั้น เอาเพลงนั้นวันนั้นเราร้องเพลงอะไรนะ เยอะเลย <laughs> ไม่วางไมค์ด้วยเอาเพลงที่หนูร้องได้ พี่เขาอยากฟัง ขอร้องเลย เอาเพลง เอาทำงานกับลำไยทองคำต้องร้องเพลงเราได้แหละเนาะพี่เนาะเพราะว่าเป็นทีมงานเรา